สวัสดีครับเพื่อนๆที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะนำเสนอ ในแอปที่ชื่อว่า kine master นะครับ ซึ่งจะทำการสร้าง intro โดยเฉพาะนะครับ เป็น intro สำเร็จรูปแบบง่ายๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีเวลาว่างนะครับ ที่อยากจะทำ intro กันเล่นๆนะครับ ก็แอปนี้ก็เป็นแอปที่ อยู่ใน Play Store นะครับ โหลดมาแล้วนะครับ เราก็ทำการเปิดนะครับ ตอนนี้ผมได้สร้าง title ไว้ สอง title นะครับ แต่ตอนนี้เรามาทำโปรเจกต์ของ intro กันง่ายๆก่อนนะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไป แล้วนะครับ ผมก็จะกดเข้าไปที่โปรเจกต์ ตรงนี้นะครับ ก็ตั้งชื่อนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ผม ตั้งชื่อเอาแบบเป็นไทยๆดีกว่านะครับ ผมตั้งชื่อว่า mobile ก็แล้วกันนะครับ title mobile ก็แล้วกันนะครับ ชื่ออะไรก็ได้ครับ เพื่อนๆอยากตั้งนะครับ title มือถือก็ได้นะครับ เอาง่ายๆนะครับ ครับ ก็กด ตกลงเข้าไปนะครับ เขาก็จะมีโปรเจกต์ให้ขึ้นมาทำนะครับ อันแรกนะครับ เห็นไหมฮะ media อยู่ด้านซ้ายล่างสุดนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ ก็จะมี background นะครับ เราต้องทำ background ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมใช้ background ที่เป็นสีสดใส จริงๆแล้วเราจะอยากจะโหลด background ที่อื่นก็ได้นะครับ แต่ผมจะใช้สีสดใส ก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาสีเขียว แล้วก็มาสีฟ้านะครับ แล้วก็กดทำการกดที่ถัดไปนะครับ ครับ ก็มีหลายรูปแบบครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้อะไรนะครับ มีรูปแบบพื้นฐาน รูปแบบบนเวทีนะครับ หรือรูปแบบ ผมชอบท่องเที่ยวนะครับ แล้วแต่นะครับ เราก็ต้องศึกษาเอาบ้างนะครับ เสร็จแล้วก็กดถัดไปเลยนะครับ เพื่อนๆ ตัวอักษรจะมีอยู่ สามช่วงนะครับ ช่วงกำลังเปิดนะครับ ผมจะพิมพ์คำว่า ครับ R U A N K A E W นะครับ M O B I L E นะครับ Ruankaew โมบายนะครับ แล้วก็ Channel นะครับ C H A N E L นะครับ เป็นสากลนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ ช่วงสุดท้าย ช่วงสุดท้ายนี่ก็ จะเป็นคำว่า present ก็แล้วกันนะครับ P R E S E N T นะครับ เพิ่มจุดอีกสักเก้าจุดนะครับ ครับ โอเคนะครับ กดถัดไปนะครับ ตอนนี้ก็ เสร็จสิ้น เดี๋ยวนะ present ต้องมีอีกนิดนึงนะครับ เอาเป็นว่า ตัวใหญ่นิดนึงครับ เป็นเครื่องหมายคำพูดก็ได้นะครับ World นะครับ V O R L D นะครับ World ขั้นอีกนิดนึง Mobile นะครับ B I L E ครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ จะตั้งสามช่วงนะครับ ช่วงแรกของผมตั้ง Ruankaew โมบาย Channel นะครับ แล้วก็ Present แล้วก็ World Mobile อ่ะ เดี๋ยวใส่เครื่องหมาย เครื่องหมายคำพูดนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับ หลังจากนั้นผมก็กดคำว่าถัดไปนะครับ ถัดไปนะครับ เพื่อนๆจะเอาเสียงเพลงหรือว่าเสียงอะไรเข้านะครับ ตอนนี้ผมใช้เสียงที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ ก็คิดว่า จะทำการตัดต่อนะครับ เราก็เอาเป็น เป็นเทรนของรถไฟก็ได้นะครับ แล้วก็เข้าสองช่วงก็ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาเข้าช่วงแรกก็คือเสียงรถไฟก่อนนะครับ ครับ ได้ครับ เสร็จแล้วเราก็กดถัดไปนะครับ เห็นไหมฮะ กดถัดไปเสร็จแล้วก็ ก็ลองทดสอบดูได้นะครับ เห็นไหมฮะ ครับ สำเร็จรูปออกออกมาก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ไม่ยากเลยนะครับ หลังจากจริงๆแล้วก็จะมีเพลงอื่นที่เราสามารถตัดต่อได้อีกนะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานในการนำเสนอในการรีวิวไม่ให้ยาวเกินไปนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็กดคลิกไว้ตรง มุมขวาบนนะครับ ก็จะออกมาเป็น ไตเติลมือถือนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆ เราก็กดเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะ ทำการเก็บนะครับ เก็บ ไว้นะครับลองลองเปิดดูเพื่อความแน่ใจอีกนิดหนึ่งก็ได้นะครับ ครับเห็นไหมฮะ ไม่ได้ยากมายไม่ได้ยากมากมายเลยนะครับ เพื่อนๆ อ่าแล้วถ้าตรงแชร์ตรงนี้นะครับ ก็คือเราก็บันทึกไว้ไปยัง Gallery นะครับ Gallery นะครับ ก็รอสักครู่นะครับแล้วก็ตั้งค่าความละเอียดนะครับ เพื่อเก็บไปยังโครงการนะครับ เพื่อไว้สำหรับแบ่งปันหรือว่า อัปโหลดออกไปนะครับ เราก็รอ เส้นสีส้มนะครับ กลืนสีดำไปจนสุดโครงการนะครับก็ถือว่าการทำไตเติลนี้สำเร็จนะครับ ครับหลังจากที่ผมได้รีวิวให้กับเพื่อนๆเพื่อนๆมีเวลาก็ลองทดลองดูนะครับแอปนี้ยัง ทำการตัดต่อได้นะครับ ได้สะดวกด้วยนะครับ ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมจะ ออกจากโครงการนี้เพื่อ เปิดไปยังแอปที่ผมได้ทำไว้กับไตเติล ที่ อีกแอปหนึ่งอีกไตเติลหนึ่งนะครับขอโทษนะครับ ไตเติลนี้นะครับเดี๋ยวลองเปิดให้กับเพื่อนๆดูนะครับ ครับเห็นไหมฮะ ก็ถือว่าวันนี้ครับ ก็เป็นการนำเสนอรีวิวให้กับเพื่อนๆโดยใช้แอป kine master นะครับง่ายๆนะครับ ต้องขอกราบขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรีวิวผมนะครับ แล้วก็เจอกัน รีวิวหน้านะครับเพื่อนๆขอบคุณครับสวัสดีครับ